อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันพากันไปเรื่องราวของสายบุญกันบ้าง ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับชาวบ้านแล้วก็สาธุชนเนี่ยครับก็ออกมารวมตัวกันนั่งอยู่ริมถนนเลยนะเพื่ออะไรเพื่อรอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นครับ คุณมาสั้นๆแบบนี้หลายๆคนน่าจะนึกออกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
และดูภาพตามไปด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศที่ริมถนนทางหลวงจังหวัดหนองบัวลำภูขอนแก่น
อืม
เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานี่เองชาวบ้านสาธุชนคนจังหวัดหนองบัวลำภู เรียกได้ว่ามาแบบทั้งนัดหมายและไม่ได้นัดหมายนะ
อ๋อ
มารอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นหรือว่าพระธุดงค์สายป่าที่ใครหลายๆคนเนี่ยเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
โดยหลวงตาบุญชื่นเนี่ยอดีตท่านเป็นทหารผ่านศึกนะเผื่อใครไม่รู้ก็เล่าให้ฟังกันก่อนแล้วกันหลังจากที่ สละทางโลกนะครับก็ได้หันมาสู่ทางธรรมพร้อมปฏิบัติธรรมจาริกธุดงค์มานานกว่า10 ปีแล้วอ่ะ
โอ้ค่ะ
รวมแล้วก็กว่า10 พรรษาครับปัจจุบันท่านเนี่ยอายุ 72 ปีแล้วนะ
อืม
คือเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้เริ่มเดินเท้าเนี่ยนะฮะจากจังหวัดนครพนมขึ้นไปยังภาคเหนือตอนบน
อืม
เพื่อทำการแสวงบุญจาริกนั่นเองนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาจังหวัดนครพนมโดยใช้เส้นทางจังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละครับ ชาวบ้านที่ทราบข่าวนะครับแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านเนี่ยก็มานั่งรอที่ริมถนนเพื่อเนี่ยแหละครับกราบไหว้แบบนี้นะครับแล้วก็ถวายอะไรถวายน้ำเนี่ยแหละครับเนื่องจากหลวงตาบุญชื่นท่านบอกไว้แล้วนะครับว่าท่านจะ
อ๋อ
ไม่ขอรับปัจจัยใดๆเด็ดขาดเลย
อืม ค่ะ
ท่านเนี่ยตั้งมั่นปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แสวงบุญจาริกธรรมตามรอยพระเกจิชื่อดังก็คือหลวงปู่มั่น
ค่ะ อา
ภูริทัตโตนั่นเอง งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มบุญอิ่มเอมอิ่มใจกันยกใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านได้มีการใช้ไม้เนี่ยนะคือนี่ใครเคยไปเคยเห็นก็จะรู้กันอยู่แล้วท่านใช้ไม้เนี่ยเคาะไปที่หัวของสาธุชนที่มารอรับแทนการพรมน้ำมนต์นั่นเอง
อืม อา แบบนี้ ค่ะ ใช่
แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการเดินทางของท่านเนี่ยนับเป็นระยะทางเนี่ยก็กว่า 2,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ
อืม
เดินเท้าเปล่าแบบนี้โอ้โหก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮากับสาธุชนนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาบอกกันเป็นการบอกคุณบอกบุญผ่านหน้าจอแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
สาธุนะคะนี่เป็นเรื่องราวดีๆที่นำเสนอกัน